เรื่องราวทั้งหมดในนี้ แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดขี่จักรยานในการรับชมด้วยครับ ชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีกลุ่มเพื่อน5คน ที่กำลังนั่งดูโฆษณาเรือยอชต์สุดหรูในคาเฟ่ริมชายหาด ป้ายโฆษณาแสดงราคาเทียบเท่ากับการเช่าห้องพัก ในโรงแรมระดับ3ดาวเท่านั้น เฮ้ย ดูสิ ถูกเว้ยเลยนะ นี่มันเรือยอชต์จริงๆหรอ เต้ยที่นั่งข้างๆ ชี้ไปที่หน้าจอมือถือ โฆษณานี้ดูน่าสงสัยจังเลยนะ กลางคืนราคานี้ไม่น่าจะจริงอะ แอมพูดด้วยท่าทางลังเล ขณะกวาดสายตามองราคาต่อชั่วโมง ลองโทรถามดูไหม ฟ้าเพื่อนอีกคนแนะนำด้วยท่าทางสนุกสนาน พวกเขาตัดสินใจโทรหาเบอร์ในโฆษณา และได้รับคำตอบจากเสียงผู้ชายทุ้มๆที่บอกว่า เรือพร้อมให้บริการตลอดเวลา เริ่มต้นจากล่องเรือฟรีในคืนนี้ เอาล่ะ รับไปเลย เต้ยยิ้มอย่างตื่นเต้น ขณะที่คนอื่นเริ่มลังเล แต่สุดท้ายก็เห็นพ้องต้องกัน ไม่รู้ทำไม พวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ในคำพูดของคนปลายสาย ตอนกลางคืน พวกเขามาถึงท่าเรือที่มืดสนิท ลมทะเลพัดแรงจนเสียงคลื่นดังสนั่น ข้างทางมีเรือยอชต์ลำใหญ่จอดอยู่ ท่ามกลางความเงียบสงัด คนขับเรือที่รับพวกเขามายืนรออยู่ที่ท่าเรือ นี้แหละเรือที่พวกคุณจองไว้ ชายแก่ในชุดกัปตันกล่าวเสียงทุ้ม ดวงตาของเขาดูหม่นหมอง ขึ้นเรือได้เลยครับ ผมจะพาทุกท่านออกไป โอ้โห เรือใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย เต้ยพูดออกมาด้วยความตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกแปลกใจที่ไม่มีคนอื่นอยู่บนเรือเลย พวกเขาเดินขึ้นเรือและพบลูกเรืออีก2คน ที่ยืนอยู่ที่ท้ายเรือ ท่าทางของพวกเขาทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แม้จะยิ้มแย้ม แต่แววตาของพวกเขากลับดูว่างเปล่า สวัสดีครับ ผมชื่อบอย นี่คือพี่ๆลูกเรือ หนึ่งในลูกเรือกล่าวพร้อมยิ้มให้ แต่ท่าทางของเขากลับดูแปลกประหลาดอย่างไม่น่าเชื่อ ทำไมไม่มีลูกเรือมากกว่านี้ล่ะ แอมถามด้วยความสงสัย เรือยอชต์ลำนี้ไม่ได้รับลูกค้าหลายคนครับ พวกเราดูแลได้หมด ชายอีกคนที่ยืนเงียบๆตอบกลับอย่างรวดเร็ว ก่อนหันไปมองทะเล เมื่อทุกคนขึ้นเรือ และเรือเริ่มเคลื่อนที่ไปท่ามกลางความมืด พวกเขารู้สึกถึงความเงียบที่น่ากลัว เหมือนทะเลรอบตัวดูดเอาทุกเสียงไปหมด พวกเขามองไปข้างหน้าและพบแสงไฟที่ห่างไกลจากฝั่ง ทะเลคืนนี้แปลกๆนะ ฟ้าพูดเสียงเบา แต่ไม่มีใครตอบกลับ เรือยอชต์แล่นไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมรอบข้าง เสียงคลื่นกระทบเรือดังเป็นระยะๆ พวกเขานั่งอยู่บนดาดฟ้า ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ไม่ค่อยเหมือนในโฆษณาเลย เราควรไปข้างในดีกว่าไหม แอมพูดขึ้น ขณะที่เธอมองไปรอบๆเรือที่ดูเงียบสงัดเกินไป อย่าบอกว่าเริ่มกลัวแล้วนะ เต้ยหัวเราะขำ แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเช่นกัน ทันใดนั้นฟ้าหันไปเห็นบางอย่างในความมืด ข้างลำเรือ เธอเห็นเงาคล้ายๆคนเดินอยู่ แต่ไม่เห็นหน้าไม่มีเสียงเท้ากระทบพื้น เฮ้ เห็นอะไรไหม ฟ้ารีบกระซิบและมองไปยังจุดที่เห็นเงานั้น แต่พอหันกลับไปดูอีกครั้ง เงานั้นก็หายไปแล้ว มีอะไรหรือเปล่า เต้ยถามด้วยความสนใจ มีเงา เหมือนคนเดินไปข้างลำเรือ ฟ้าตอบเสียงสั่น แต่ไม่มีใครเชื่อ มันต้องเป็นแค่ภาพหลอนจากความมืดนั่นแหละแอมพูดเสียงเบา แต่ไม่ทันขาดคำ เสียงฝีเท้าเหยียบลงที่พื้นเรือดังขึ้นเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินอยู่จริงๆ ใครอยู่นั่น ฟ้าร้องออกมา ขณะที่ทุกคนหันไปทางเสียงนั้น เงาของผู้ชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นที่มุมเรืออย่างเงียบๆ แต่เมื่อเขาหันหน้ามา ทุกคนต้องชะงักเมื่อเห็นดวงตาของเขา ดวงตาที่ดูเหมือนจะไม่มีชีวิต พวกเขาทุกคนช็อกไปทันที พวกคุณเห็นเขาด้วยไหม เต้ยถามเสียงสั่น ทุกคนหันไปมองในทันที แต่เมื่อหันไปดู พวกเขาก็พบว่าที่นั่นไม่มีใครเลย นอกจากความมืดและเสียงคลื่นที่ก้องอยู่ในอากาศ หลังจากเงาคนนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างพากันเงียบสงัด ขณะที่บรรยากาศบนเรือเริ่มหนักหน่วงขึ้น จนกระทั่งเสียงก้องของกัปตัน ดังขึ้นจากห้องครัวที่ด้านใน ทุกคนครับ ถึงเวลาอาหารแล้วครับ กัปตันกล่าวเสียงทุ้ม ขณะลูกเรือคนหนึ่งถือถาดอาหารเดินเข้ามา อะไรนะ ฟ้าถามขณะที่มองไปที่จานอาหารในถาด ข้าวผัดสีแดงสดราดด้วยเนื้อบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นเนื้อสัตว์ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไร นี่อะไรเนี่ย เต้ยพูดเสียงเบา ขณะที่ยกจานขึ้นมาและเห็นเนื้อสีแปลกๆในข้าวผัด ดูเหมือนจะเป็นเนื้อปลานะ แอมกล่าวขึ้น แต่ก็รู้สึกผิดปกติ ไม่รู้ทำไม แต่รู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนแปลกๆ ฟ้าพูดเสียงสั่น ขณะที่มองไปที่อาหารในจานของตัวเอง พวกเธอไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยหรอ เต้ยถามขณะจ้องไปที่ลูกเรือที่ยิ้มให้เขาแปลกๆ ลูกเรือไม่ตอบ แต่ยืนเงียบๆมองพวกเขาด้วยแววตาที่ไม่คุ้นเคย ขณะที่พวกเขากินอาหารที่ดูเหมือนจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายบนเรือ หลังจากที่พวกเขากินมื้ออาหารเสร็จ ทุกอย่างก็เงียบสงบอีกครั้ง เสียงคลื่นกระทบเรือยังคงดังก้องในความมืด แต่บางสิ่งเริ่มรู้สึกผิดปกติในใจของทุกคน เฮ้เต้ย แอมเรียกเพื่อนของเธอที่นั่งอยู่ข้างๆ แต่ไม่ตอบกลับ เต้ย ลุกมาเถอะ อย่านอนเฉยๆแบบนี้ ฟ้าพูดเสียงแข็งท่าทางกังวล ทุกคนเริ่มมองหาเต้ยทั่วเรือ แต่ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของเขา เขาหายไปไหน แอมถามเสียงสั่น ขณะที่ลูกเรือยืนเงียบๆอยู่ข้างๆ มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้เขานั่งอยู่ตรงนี้นี่ ฟ้าพูดด้วยท่าทางตกใจ ขณะที่เธอเดินไปรอบๆบริเวณดาดฟ้า ลองเรียกเขาในห้องเครื่องดูไหม กัปตันแนะนำอย่างไร้ความรู้สึก ก่อนที่จะหันหลังเดินกลับไปที่ห้องของเขา แต่เมื่อพวกเขาทุกคนเดินไปที่ห้องเครื่อง เพื่อค้นหาเต้ย กลับพบเพียงความเงียบและลมเย็นที่พัดผ่าน ไม่มีเต้ยอยู่ที่นั่นเลย มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว เต้ยไม่เคยหายไปแบบนี้เลย ฟ้ากล่าวเสียงแผ่ว แต่ในใจรู้สึกถึงบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกำลังใกล้เข้ามา แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินที่มืดมิด พวกเขาหันไปมองและเห็นเงาร่างคนเดินไปตามทางเดิน ใครน่าแอมถามเสียงสั่น ขณะที่เธอขยับไปข้างหน้า แต่ไม่มีคำตอบ เงานั้นเริ่มชัดเจนขึ้นเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่เดินไปอย่างช้าๆ ร่างนั้นไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป ผิวของเขามีสีซีดๆ และผมยาวพันกันเหมือนวิญญาณที่หลงเหลือ เธอเห็นมันด้วยไหม ฟ้าถามเสียงเบา ขณะที่มองไปที่เงาร่างนั้นที่หายไปในห้องมืด นั่นมัน เธอแอมถามด้วยเสียงแตกตื่น ขณะที่วิญญาณนั้นยิ้มให้พวกเขา ยิ้มที่ไม่มีชีวิต ทันใดนั้น ทุกคนรู้สึกถึงอากาศเย็นเยือกที่ทำให้ขนลุก ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าๆ เสียงโห่ร้องเบาๆดังก้องในหู กลับไปที่ดาดฟ้าเดี๋ยวนี้ ฟ้าตะโกนเสียงสั่น ขณะที่พวกเขารีบวิ่งออกไปจากห้องเครื่อง ทิ้งความรู้สึกสยองขวัญไว้ข้างหลัง หลังจากวิ่งหนีจากวิญญาณที่หลอกหลอน ทุกคนหอบหายใจหนัก พวกเขาตัดสินใจลงไปตรวจสอบใต้เรือ เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องมีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ แอมพูดเสียงเบา ขณะที่พวกเขาก้มลงเปิดฝาทางลงไปใต้ดาดฟ้า เมื่อเข้าไปในพื้นที่มืดสลัว พวกเขาคลำหาหลอดไฟจนสว่างขึ้น และพบทางเดินเล็กๆ ที่นำไปสู่ห้องลับ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันอะไร ทำไมไม่เคยเห็นห้องนี้เลย ฟ้าถามเสียงสั่น ขณะที่พวกเขาค่อยๆก้าวเข้าไป เมื่อประตูเปิดออก สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนต้องหยุดชะงัก ห้องใต้ดินมืดมืดเต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกเรียงรายอย่างระมัดระวัง บางส่วนยังคงมีร่างเนื้อเกือบจะผุพัง พวกเขาคือใคร แอมถามเสียงแหบแห้ง ขณะที่มองไปที่ศพที่ยังไม่ถูกนำออกไป เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากทางเดิน พวกเขาหันไปมองเห็นเงาคนที่ค่อยๆเดินเข้ามาในห้อง พวกคุณไม่ควรมาอยู่ที่นี่ เสียงทุ้มของกัปตันดังขึ้น ทำให้ทุกคนขนลุกสยอง กัปตัน ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ฟ้าถามด้วยเสียงสั่น ขณะที่มองไปที่กัปตันที่ยืนอยู่กลางห้อง กัปตันยิ้มออกมาบางๆ ดวงตาของเขาดูเย็นชาและผิดปกติ พวกคุณไม่เข้าใจหรอก นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการอยู่รอด เขาพูดเสียงทุ้ม คุณทำอะไร แอมตะโกนพร้อมกับถอยหลังออกจากห้อง ตอนนี้พวกคุณคือเหยื่อของพวกเราแล้ว กัปตันพูดเสียงต่ำ ขณะที่ลูกเรือคนอื่นๆ เริ่มเผยตัวออกมาจากมุมมืดของห้อง พวกเราจะทำตามคำสั่ง และคำสั่งคือการล่า ลูกเรือคนหนึ่งพูดพร้อมกับยิ้มที่ไม่น่าเชื่อ ทันใดนั้น เสียงการกระทบของโลหะดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง ทุกคนหันไปมองเห็นดาบยาวในมือของลูกเรือ ที่เริ่มเดินเข้ามาใกล้ หนี รีบหนีเร็ว ฟ้าตะโกนเสียงดัง ขณะที่ทุกคนเริ่มวิ่งออกจากห้องอย่างสุดชีวิต เสียงฝีเท้าของลูกเรือดังกระหึ่มไล่หลังพวกเขา ขณะที่ฟ้าและแอมวิ่งออกจากห้องใต้ดินไปอย่างเร็วที่สุด ทุกคนหายใจหอบหนัก และหันมองไปข้างหลังเห็นเงาคนหลายคนไล่ตามมาติดๆ เร็วเข้า ต้องหาที่ซ่อนเร็ว ฟ้าตะโกน ขณะที่พวกเขาหันไปมองเห็นมุมมืดของห้องเครื่อง ตรงนั้นแอมชี้ไปที่ช่องเล็กๆ ที่อาจจะพอหลบได้ในห้องเครื่อง ทุกคนรีบวิ่งไปที่ช่องซ่อนตัวขนาดเล็ก ใจเต้นรัวหกใจเหมือนจะหยุดเต้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฝีเท้า ที่ใกล้เข้ามา พวกมัน มันจะเจอเราไหม ฟ้าพูดเสียงสั่น ขณะที่พวกเขาพยายามซ่อนตัวในมุมที่แคบที่สุด เสียงของลูกเรือที่เดินผ่านไปใกล้ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ พวกเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจของศัตรู ที่แค่เอื้อมมือก็จะถึงตัว อย่าทำเสียงดัง แอมกระซิบเสียงเบา ขณะที่ทุกคนยืนนิ่งอย่างสิ้นหวัง ความเงียบจับตัวพวกเขา ขณะที่เสียงของลูกเรือค่อยๆหายไป แต่ความหวาดกลัวในใจยังไม่หายไป เมื่อทุกคนคิดว่าพวกเขาหนีพ้นแล้ว แต่ในไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงเดินธรรมดา หนีไปไหนก็ไม่รอดหรอก เสียงทุ้มของกัปตันดังขึ้นอย่างเย็นชา พวกเขาหันไปมองเห็นกัปตันยืนอยู่ที่ทางออก ดวงตาของเขาเปล่งประกายอย่างดุร้าย ขณะที่ลูกเรือคนอื่นๆ เริ่มเดินเข้ามาล้อมพวกเขาทุกทาง พวกนาย พวกนายไม่เข้าใจหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรือเริ่มเคลื่อนที่ ฟ้าพูดเสียงสั่น ขณะที่พยายามหาทางหลบหนี ไม่ ฉันไม่ยอมให้พวกคุณทำแบบนี้ แอมตะโกนแต่ก็กระทืบเท้าลงพื้นอย่างสิ้นหวัง ทันใดนั้น ลูกเรือคนหนึ่งกระชากแขนแอมไว้ หนีไปเถอะ แต่พวกคุณคงไม่มีที่ไหนให้ไปแล้ว เขาพูดเสียงต่ำ ขณะที่พวกเขาพยายามดิ้นรนเพื่อหลบหนี ฟ้าหันไปเห็นแอมที่ถูกจับแขนไว้แน่นโดยลูกเรือคนหนึ่ง สายตาของแอมเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและขอร้องให้หยุด อย่าทำเขา ฟ้าตะโกนอย่างสุดเสียง ขณะที่พยายามยื้อแย่งแอมกลับมา แต่ลูกเรือคนหนึ่งมองไปที่แอมอย่างเย็นชา แล้วกระชากตัวแอมไปข้างหน้า คุณไม่รู้หรอกว่าพวกเราไม่สามารถปล่อยใครไว้ได้ เขาพูดเสียงเย็นชา ขณะที่แอมถูกลากไปยังห้องมืด ปล่อยเธอไป ฟ้าพยายามวิ่งตามแต่ไม่สามารถหยุดได้ เธอหันไปมองเห็นแอมที่ถูกผลักลงบนพื้นอย่างโหดร้าย ร่างของแอมถูกทุบตีจนเลือดไหล แอม ฟ้าแทบจะร้องไห้ แต่ถูกห้ามโดยลูกเรืออีกคนหนึ่ง ในขณะที่แอมร้องขอให้พวกเขาช่วย แต่ลูกเรือไม่สนใจ เขาจับแอมยกขึ้นและยิ้มอย่างไม่แยแส ขณะที่พวกเขาพาแอมไปที่ห้องใต้ดิน ฟ้าและเพื่อนอีกสองคน ยืนมองอย่างตกใจ และเจ็บปวดที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยในขณะนั้น ฟ้า มีนา และพิมพ์ถูกมัดไว้แน่นด้วยเชือกหนา แขนและขาของพวกเขาถูกจับอย่างแน่นหนาจนไม่สามารถขยับได้ พวกเขานั่งหายใจอย่างทุลักทุเลในห้องมืดใต้ดินของเรือใหญ่ หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ฟ้ากระซิบด้วยเสียงที่สั่นเครือ แม้จะถูกมัดไว้ แต่สายตาของเธอยังจับจ้องไปที่เชือกที่พันรอบตัว ไม่มีทางหนีแล้วฟ้า มีนาโบกมืออย่างหมดหวัง ถ้าเรารอด เราก็ไม่รู้จะไปไหนกัน อย่าเพิ่งหมดหวังฟ้าเบือนหน้ามาทางเพื่อนๆ เธอพยายามขยับมือที่ถูกมัดไว้ แอบใช้ข้อต่อถูเชือกกับมุมขอบของโต๊ะเหล็ก จนเริ่มรู้สึกว่าเชือกเริ่มหลวมขึ้น พิมพ์ บอกฉันหน่อยว่านายทำอะไรได้บ้าง ฟ้าพูดเบาๆ พิมพ์เงียบไปสักพัก ก่อนจะตอบด้วยเสียงต่ำ ฉันมีดาบพับอยู่ในรองเท้า พิมพ์กระซิบ ถ้าฉันพยายามดึงมันออกมาได้ ฉันอาจจะสามารถช่วยคุณได้ ทั้งสามคนต่างพยายามต่อสู้กับการมัดที่แน่นหนา ฟ้าตัดสินใจรอจังหวะที่เหมาะสม เพื่อที่พวกเขาจะสามารถหลบหนีได้ พวกเขารู้ว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปมีความเสี่ยง แต่นั่นเป็นความหวังสุดท้าย ในที่สุด พิมพ์ก็สามารถดึงมีดพับออกมาได้ เขารีบตัดเชือกที่มัดอยู่บนข้อมือของฟ้าอย่างรวดเร็ว เร็ว พวกเราต้องไปเดี๋ยวนี้ ฟ้าตะโกน เมื่อเธอสามารถแก้เชือกออกมาได้ และปลดพวกเพื่อนๆออกจากการมัด พวกเขารีบพุ่งตัวออกจากห้องมืด และวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า ทันทีที่พวกเขาเห็นเรือเล็กจอดอยู่ข้างๆ พวกเขารีบกระโดดขึ้นไปโดยไม่มีเวลาคิด และเริ่มถอดสมอออกจากเรือใหญ่ ตามพวกมันไป กัปตันตะโกนเสียงดัง ขณะที่ลูกเรือเริ่มวิ่งตามมาทันที แต่การหนีของพวกเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย กัปตันและลูกเรือไล่ล่าพวกเขาอย่างรวดเร็ว ฟ้าและเพื่อนๆพยายามดึงพายไปให้เร็วที่สุด เร็ว รีบไปให้พ้นจากที่นี่กันเถอะ ฟ้าตะโกน ขณะที่เรือเล็กพุ่งออกไปจากท่าเรือใหญ่ ท่ามกลางเสียงคำรามของกัปตันที่ยืนมองจากบนเรือใหญ่ ฟ้า มีนา และพิมพ์ พวกเขาพยายามพายเรือเล็กให้เร็วที่สุด จนในที่สุดพวกเขาก็กลับมาถึงฝั่งได้ พวกเขาลงจากเรือและยืนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า แต่ใจยังคงเต็มไปด้วยความกลัว เรา เรารอดแล้วเหรอ มีนาพูดเสียงสั่น ขณะที่เธอจับแขนของฟ้าอย่างแน่น ฟ้าพยักหน้า แต่ใบหน้าของเธอยังเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ใช่ แต่เราจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า พิมพ์หันไปมองเรือใหญ่ที่อยู่ไกลออกไป ก่อนจะหันมาพูดด้วยเสียงเบา แค่ตอนนี้เรารอด แต่มันอาจจะยังไม่จบ พวกเขาเดินออกจากชายหาดไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง คิดว่าเหตุการณ์ทุกอย่างจะจบลงแค่นี้ แต่ความรู้สึกไม่มั่นใจยังคงติดอยู่ในใจของพวกเขา ทั้งสามคนไม่อาจลืมภาพของเรือใหญ่และสิ่งที่เกิดขึ้นบนนั้น เมื่อพวกเขาไปถึงสถานีตำรวจในหมู่บ้าน ฟ้า มีนา และพิมพ์ พวกเขาพยายามอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด แต่เจ้าหน้าที่กลับมองพวกเขาด้วยสีหน้าสงสัย คุณบอกว่า มีเรือผีหรอ และกัปตันที่ฆ่าคน เจ้าหน้าที่หนุ่มถามด้วยท่าทางไม่เชื่ออย่างชัดเจน ใช่ ฟ้าพูดเสียงสูง พวกเราถูกจับมัดไว้ พวกเขาฆ่าเพื่อนเราไปแล้วสองคน มีวิญญาณของผู้เสียชีวิตบนเรือด้วย เจ้าหน้าที่ชายยักไหล่และมองไปที่เพื่อนร่วมงาน การเล่าเรื่องแบบนี้ไม่มีหลักฐานเลยนะครับ พวกคุณต้องหาหลักฐานให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ มีนาเริ่มตึงเครียดขึ้น เราไม่ได้จินตนาการเรื่องนี้ เราเห็นกับตาตัวเอง พิมพ์หันไปมองทางหน้าต่าง และพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณจะรู้เองวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ไม่ตอบอะไร และกลับไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งพวกเขาไว้ในความสงสัยและความสิ้นหวัง นี่เพื่อนกูตายสองคนมึงยังทำเฉยแบบนี้เหรอ ฟ้าตะโกนลั่น หลังจากที่พวกเขาถูกปฏิเสธจากเจ้าหน้าที่ ฟ้า มีนา และพิมพ์เดินออกจากสถานีตำรวจอย่างหมดแรง พวกเขาคิดว่าทุกอย่างจะจบลงแล้ว แต่ไม่ทันไรก็มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน มีการโฆษณาอีกแล้วหรอว่า เรือเที่ยวไปที่เดียวกันกับเรือผี ฟ้าพูดเสียงแข็งขณะที่เธอได้ยินจากคนในหมู่บ้าน มันเป็นโปรโมชั่นราคาถูกมาก มีนาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความงุนงง กัปตันคนเดียวกันกำลังจะพาคนไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ พวกเขารีบไปยังสถานที่ที่มีการโฆษณา และพบว่าเจ้าหน้าที่ที่เคยไม่เชื่อพวกเขากลับยืนคุยกับกัปตันอย่างสนิทสนม พวกคุณไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ เจ้าหน้าที่บอกเสียงเรียบๆขณะยิ้มให้กับกัปตัน ราคาถูกขนาดนี้ น่าสนใจเลยใช่ไหมครับ ฟ้ารู้สึกขนลุกเมื่อเห็นท่าทางของเจ้าหน้าที่ที่เคยสงสัย กลับกลายเป็นเพื่อนกับกัปตันอย่างสนิทสนม การหลอกลวงครั้งนี้อาจจะไม่ได้จบแค่นี้ ในวันถัดมา เจ้าหน้าที่และกัปตันยังคงยุ่งอยู่กับการโปรโมทเรือท่องเที่ยวราคาถูก ขณะที่ฟ้า มีนา และพิมพ์ พยายามหาทางเตือนคนอื่นๆ แต่ไม่เป็นผล เจ้าหน้าที่ดูเหมือนจะเชื่อมั่นในกัปตันและไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกติ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เชื่อเรา ฟ้าพูดเสียงต่ำ ขณะที่มองเห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ข้างๆ กัปตันที่ยิ้มแย้มอย่างไม่รู้สึกผิด ในขณะเดียวกัน เมียของเจ้าหน้าที่ ปาล์มซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์บนเรือ เริ่มสนใจในโฆษณาเรือท่องเที่ยวราคาถูกที่มีการโปรโมทไปทั่วหมู่บ้าน แค่ไปเที่ยวในวันหยุด ไม่มีอะไรผิดปกติหรอกนะ ปาล์มพูดกับสามีขณะยิ้มเบาๆ ระวังหน่อยนะครับ เรือมันไม่เหมือนที่คุณคิด เจ้าหน้าที่เตือน แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอันตรายจริงๆ ปาล์มไม่สนใจคำเตือน และจองทริปไปกับกัปตัน ในขณะที่เขาไม่รู้เลยว่าเมียของเขาจะกลายเป็นเหยื่อของสิ่งที่เขาปฏิเสธ เมื่อปาล์มขึ้นเรือ และถูกพาไปยังจุดที่แยกออกจากเส้นทางท่องเที่ยวปกติ กัปตันเริ่มยิ้มอย่างพึงพอใจ เพราะเขารู้ดีว่าเธอกำลังตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงครั้งใหญ่ คุณจะได้เห็นความสวยงามที่ไม่เหมือนที่ไหน กัปตันพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ขณะที่เขาพาเธอไปยังจุดที่เต็มไปด้วยความมืดและอันตราย ปาล์มเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอสังเกตเห็นสภาพแวดล้อมที่แปลกประหลาด แต่ไม่ทันได้พูดอะไร เรือก็เริ่มเคลื่อนตัวไปไกลจากฝั่งเงียบๆ ในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าเธอถูกหลอกแล้ว และไม่มีทางย้อนกลับแล้ว ในขณะที่เมียของเจ้าหน้าที่ถูกจับตาโดยกัปตันที่ไร้ความปราณี พวกฟ้า มีนา และพิมพ์ที่ห่วงใยยังคงพยายามหาทางช่วยเหลือ แม้แต่ตอนนี้ที่ พวกเขารู้สึกเหมือนเป็นคนเดียวที่รู้ถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น ฟ้า มีนา และพิมพ์ พวกเขารีบกลับไปหาเจ้าหน้าที่อีกครั้ง พร้อมหลักฐานที่พวกเธอรวบรวมมาได้ทั้งภาพจากกล้องมือถือ และคลิปเสียงของกัปตันที่พูดถึงแผนการอันชั่วร้าย เมียของคุณอยู่บนเรือ ฟ้าตะโกนอย่างร้อนรน เธอกำลังถูกทรมานโดยกัปตันที่คุณไว้ใจนั่นล่ะ เจ้าหน้าที่ชะงัก สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีเมื่อได้ยินชื่อเมียตัวเอง คุณพูดเรื่องจริงใช่ไหม เขาถามเสียงสั่น มีนายื่นหลักฐานให้ดู นี่คือหลักฐานทุกอย่างที่เราเก็บมาได้ คุณยังจะไม่เชื่ออีกเหรอ เจ้าหน้าที่เริ่มรู้สึกผิดทันที เขารีบแจ้งทีมกู้ภัยและออกปฏิบัติการไล่ตามเรือ แต่เมื่อพวกเขาไปถึงจุดที่เรือควรอยู่ กลับไม่พบอะไรเลยนอกจากน้ำทะเลอันเวิ้งว้าง มันสายเกินไปแล้ว เจ้าหน้าที่พึมพำขณะมองออกไปที่ทะเล น้ำตาของเขาไหลออกมาเมื่อรู้ว่าเขาไม่สามารถช่วยเมียของตัวเองได้ ความผิดพลาดที่ไม่เชื่อคำเตือนทำให้เขาต้องสูญเสียคนรักไปตลอดกาล เจ้าหน้าที่ที่สูญเสียเมียสุดที่รักไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้จบลง เขารวบรวมทีมตำรวจที่ไว้ใจได้พร้อมอาวุธ และแผนการบุกเรือของกัปตัน หลังจากสืบหาเส้นทางจากข้อมูล GPS ที่ฟ้า มีนา และพิมพ์ หามาได้พวกเขาพบว่าเรือยังคงจอดอยู่ในอ่าวลับแห่งหนึ่งใกล้ชายฝั่งระนอง คราวนี้ไม่มีคำว่าเมตตาแล้ว เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยสายตาแข็งกร้าว ทีมตำรวจลอบขึ้นเรือในความมืด ขณะที่เสียงคลื่นกระทบตัวเรือทำให้บรรยากาศตึงเครียด พวกเขาเริ่มค้นหาโดยแยกออกเป็นทีมเล็กๆ แต่ไม่พบใครเลย จนกระทั่งได้ยินเสียงโห่ร้องเย็นเยียบจากด้านในห้องกัปตัน พวกคุณคิดว่าตามข้าได้ทันเหรอ กัปตันพูดด้วยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียม ขณะมองเจ้าหน้าที่ที่พังประตูเข้ามา การต่อสู้ดุเดือดเกิดขึ้นในห้องกัปตัน เจ้าหน้าที่พุ่งเข้าใส่ด้วยความโกรธแค้น พร้อมคำพูดกูไม่น่าไว้ใจมึงเลย แต่กัปตันที่เตรียมตัวไว้กลับมีอาวุธซ่อนอยู่ เขาต่อสู้กลับอย่างคล่องแคล่ว นี่คือผลกรรมของมึง ที่เล่นกับชีวิตคนอื่น เจ้าหน้าที่ตะโกน ขณะลากตัวกัปตันจนล้มลงบนพื้น ในที่สุด ตำรวจก็สามารถจับกัปตันไว้ได้ แต่บรรยากาศบนเรือกลับรู้สึกวังเวงผิดปกติ ราวกับมีบางสิ่งเฝ้าดูพวกเขาจากความมืด เจ้าหน้าที่ที่อารมณ์กรุ่นเกือบจะยิงกัปตันทิ้ง แต่เพื่อนร่วมทีมเตือนเขาให้หยุด แกจะไม่มีวันหนีไปได้อีก เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยน้ำเสียงแค้นเคือง ก่อนลากตัวกัปตันออกจากเรือเพื่อเผชิญความยุติธรรม แม้กัปตันจะถูกจับ และเรือถูกตรวจค้นอย่างละเอียด แต่ร่างของเมียเจ้าหน้าที่กลับไม่มีวี่แววใดๆ การสูญเสียที่ไม่สามารถลืมได้กลายเป็นบาดแผลลึกในจิตใจของเจ้าหน้าที่ แม้ในตอนกลางวันเขาจะพยายามทำหน้าที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกคืนกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในยามค่ำคืน เมื่อเขานอนหลับ เขามักได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ทำไมคุณไม่ช่วยฉัน น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ เจ้าหน้าที่สะดุ้งตื่นขึ้นในความมืด เหงื่อชุ่มเต็มใบหน้าแต่เมื่อมองรอบตัว ห้องของเขากลับว่างเปล่า ไม่ ไม่จริง มันแค่ฝันไป เขาพยายามปลอบตัวเอง แต่ทุกคืนภาพหลอนกลับชัดเจนขึ้น เขาเห็นเมียของเขายืนอยู่ปลายเตียง ดวงตากลวงโบ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเต็มไปด้วยรอยเลือด และเสียงโห่ร้องเย็นเยียบที่ดังก้องในหัวของเขา คุณปล่อยให้ฉันตาย คุณฆ่าฉัน คุณต้องตายตามฉันด้วย เจ้าหน้าที่เริ่มเสียสติ เขาไม่กล้านอน และเมื่อเผชิญกับความกดดันเช่นนี้ เขาเริ่มพูดคนเดียวในสำนักงาน บางครั้งถึงกับตะโกนห้ามภาพหลอนที่ไม่มีใครเห็น เพื่อนร่วมงานของเขาพยายามช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้าย เจ้าหน้าที่ก็ลาออกจากงาน และแยกตัวออกจากสังคม เขาใช้เวลาที่เหลือพยายามสืบหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมียของเขา แต่ภาพหลอนที่ตามหลอกหลอนทำให้เขาไม่สามารถแยกความจริงกับความฝันออกได้อีกต่อไป ในคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงเมียของเขากระซิบใกล้หู เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ใครเห็นเขาในสภาพปกติ